รายการวิตามินธุรกิจ X SET ESG Experts Pool โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ SET ESG Experts Pool เครือข่ายบุคลากรด้านความยั่งยืนในภาคตลาดทุน จัดทำรายการนี้ขึ้นเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนให้แก่สมาชิกในตลาดทุน โดยในแต่ละ episode เราได้เชิญสมาชิกที่มีประสบการณ์ด้านความยั่งยืนในหลากหลายมิติจากองค์กรต่างๆ มาร่วมแลกเปลี่ยนกัน ในปี 2565 เราได้จัดทำซีรีส์เรื่องการเปิดเผยข้อมูลด้านความยั่งยืน โดยเอา Pain Points หรือประเด็นปัญหาอุปสรรคในการทำงานมาคุยกัน และร่วมหาคำตอบจากมุมมองของผู้ปฏิบัติงานจริง สำหรับซีรีส์นี้จะเป็นเรื่องของอาชีพด้านความยั่งยืนในภาคตลาดทุน หรือ ESG Professionals in Capital Market Landscape EP นี้นำเสนอในตอน ประเด็น ESG ที่จากนี้นักกฎหมายต้องเข้าใจ โดยมีคุณปาริชาติมั่นสกุล Head of Legal and Head of Sustainability บริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชน หนึ่งในสมาชิก SET ESG Experts Pool ร่วมพูดคุยกับพิธีกรของเรานะครับ คุณประภาสีพันธุจริยา ผู้จัดการส่วนบริหารความยั่งยืน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่วันนี้สละเวลามาให้ร่วมแชร์ประสบการณ์กัน ขออนุญาตเรียกคุณปลา
ได้เลยค่ะ
นะคะ
ขออนุญาตเรียกพี่เจี๊ยบนะคะ
คุณ โอเคยินดีค่ะ คุณปลาคะปัจจุบันคุณปลาทำงานอยู่ที่
อยู่ที่คาราบาวกรุ๊ปค่ะ
คาราบาวกรุ๊ปทำด้านไหนคะ
อ๋อปาดูแลงานด้านกฎหมายแล้วก็งานด้านความยั่งยืนค่ะ
โอ้เป็นนักกฎหมายที่สวยมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นะคะ ก่อนอื่นอยากจะให้คุณปลาเล่าให้ฟังค่ะว่าคาราบาวกรุ๊ปเนี่ย ทำธุรกิจเกี่ยวกับในด้านไหนบ้างค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็จะขออนุญาตเล่าทั้งกลุ่มธุรกิจเลยแล้วกันนะคะซึ่งก็จะมีกลุ่มธุรกิจหลักอยู่3กลุ่มค่ะกลุ่มแรกก็คือจะเป็นธุรกิจคาราบาวกรุ๊ปนะคะก็จะจำหน่ายเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะคะเช่น
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
คาราบาวแดงคันโซคูณ2วูดดี้ซีล็อกเหล่านี้เป็นต้นนะคะ
อืม
ส่วนธุรกิจที่2นะคะก็คือธุรกิจค้าปลีกนะคะที่รู้จักกันในนาม
อืม
CJ Supermarket หรือ CJ More นะคะก็จะเป็นธุรกิจที่
อา
จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆในราคาที่เข้าถึงได้ค่ะ
อืม
สำหรับธุรกิจที่3อะค่ะก็จะเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มของโชห่วยซึ่งก็จะไปช่วยให้
อื ม
ร้านโชห่วยเนี่ยมีศักยภาพที่จะสามารถแข่งขันได้ดีขึ้นนะคะก็จะทำในนามบริษัททีดีตะวันแดงหรือว่าที่เห็นกันก็จะเห็นในร้านถูกดีมีมาตรฐานก็จะเป็น3กลุ่มหลักค่ะ
อื เอ๊ะปกติแล้วเนี่ยงานกฎหมายกับงานความยั่งยืนเนี่ยมันไม่ค่อยจะมาไปด้วยกันเนาะ ไม่แน่ใจว่าทั้งสองงานนี้มันมาบรรจบกันได้ยังไงอะคะ
ค่ะก็เป็นคำถามที่คนถามบ่อยพอสมควรเลยนะคะจริงๆปลาเนี่ยทำงานด้านกฎหมายมาตลอดเลยค่ะแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปนำเสนอทางผู้บริหารนะคะว่า
ค่ะ อืม
เรื่อง ESG เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับองค์กรแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากซึ่งก็โชคดีมากที่
อืม
CEO ก็คือคุณเสถียรนะคะ
อืม
เห็นความสำคัญของเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็อยากทำเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็พยายามทำแบบเป็นธรรมชาติมาอยู่แล้วพอเห็นว่าเรามี passion แล้วก็สนใจเรื่องนี้ก็เลยสบโอกาสคุณเสถียรก็เลยมอบหมายให้มาทำเรื่องนี้โดยตรงนะคะแล้วก็ได้มีการมาเริ่มทำจริงจังเพราะว่าเรื่องนี้ค่ะ
ในส่วนของความรับผิดชอบของคุณปลาล่ะคะจะเป็นทางด้านกฎหมายแล้วก็ยั่งยืนเนาะ
ค่ะ
ลักษณะการจะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะถ้าเกิดงานด้านกฎหมายก่อนนะคะอย่างที่เมื่อกี้เล่าธุรกิจไปเราก็จะมีธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำเลยจนปลายน้ำเลยนะคะก็คือ
อื ม
ดูแลงานกฎหมายทั้งในด้านการเริ่มตั้งแต่เริ่มเลยว่าสมมติว่าจะมีการตั้งโรงงานนะคะก็จะต้อง ดูพื้นที่นะคะว่า
อ๋อ
จะไปตั้งตรงไหนดีนะคะมีการทำสัญญาแล้วก็มีการขออนุญาตก่อสร้างขออนุญาตประกอบธุรกิจนะคะจนกระทั่ง
อืม อืม
ได้ใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจ อันนั้นก็คือในขาผู้ผลิตนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีการไปจ้างคนอื่นผลิตเราก็มีหรือว่าคนอื่นมาจ้างเราผลิตก็มีเหมือนกันนะคะรวมทั้งมีธุรกิจในการนำเข้าส่งออกทั้งหมดก็
อืมค่ะ อืม
หลากหลายมากเลยในด้านการเป็นผู้ผลิตนะคะ
อือฮึ
อีกด้านหนึ่งจะขออนุญาตเรียกว่าเป็นด้านผู้จัดจำหน่ายนะคะซึ่งเราก็
อ๋อ
จัดจำหน่ายสินค้าหลายประเภทไม่ใช่เฉพาะธุรกิจในกลุ่มเท่านั้นนะคะก็ยังจัดจำหน่ายสินค้าทั่วไป
อือฮึ
ด้านนี้ก็จะเป็นในด้านของ CJ กับ ถูกดีมีมาตรฐานนะคะก็
อืม
จำหน่ายสินค้าเราก็ต้องมีการทำสัญญาต่างๆนะคะเป็นสัญญาซื้อมาจากซัพพลายเออร์นะคะ
อื
รวมทั้งในกรณีที่มีการ
ม
ขายให้กับลูกค้ามีสัญญาต่างๆนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยด้วยความที่เราเป็นกลุ่มธุรกิจบางครั้งก็จะมีการควบรวมกิจการซื้อกิจการหรือมีการลงทุนต่างๆนะคะก็ ดูแลกฎหมายทั้งหมดเลยค่ะ
โอ๊ยขอบเขตของงานกฎหมายก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็ค่อนข้างกว้าง
โอ้หลากหลายตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วไม่แน่ใจว่าในส่วนของงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเนี่ยค่ะ มันมีบริบทในเรื่องของ ESG สอดแทรกเข้ามาในตัวงานของกฎหมายด้วยไหมคะ
จริงๆแล้วงานกฎหมายเนี่ยค่ะก็คือวัตถุประสงค์หลักของเราเลยก็คือต้องการที่จะดำเนินธุรกิจให้ถูกต้องภายใต้กรอบกฎหมายนะคะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นนะมันก็จึงมีแง่มุมของเรื่อง Good Governance
อื
อยู่แล้วถ้าเรามองในแง่ ESG นะคะด้าน
ม
G เนี่ยจะค่อนข้างชัดอยู่แล้วค่ะแต่ว่าพอเราได้มาเรียนรู้เรื่อง
ค่ะ
ESG หรือเรื่อง Sustainability อย่างชัดเจนเนี่ยเราก็มองกว้างขึ้นเพราะว่าจากเดิมเนี่ยอย่างเช่นบางเรื่องเรามองเฉพาะ ผลประโยชน์หรือว่าส่วนได้เสียของคู่สัญญาสองฝ่ายเท่านั้นนะคะแต่ว่าพอเรามองให้ครบให้รอบด้านเนี่ยจริงๆแล้วยังมีผู้มีส่วนได้เสียอีกมากมายซึ่งเดิมอาจจะไม่ถึงขนาดว่าเราไม่ได้ดูแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เน้นน้ำหนักหรือให้ความสำคัญมากนักแต่พอเป็นเรื่อง
อื มค่ะ อ
ESG เนี่ยเราก็ต้องมองให้มันกว้างขึ้นแล้วก็คำนึงถึงผู้มีส่วนได้เสียที่หลากหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเราเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วนะคะผู้มีส่วนได้เสียก็จะยิ่งเพิ่มจำนวนขึ้นรวมถึงชุมชนหรือว่าบุคคลต่างๆที่อาจจะมีผลกระทบต่อเราด้วยค่ะ
ืม อืม อืม อืมในบริบทของทางด้านESG ที่มีการขยายวงไปเนี่ยค่ะ ทางด้านคุณปลาเนี่ยต้องไปเกี่ยวข้องกันในมุมที่เป็นในเชิงของเมื่อกี้เหมือนกับบอกว่าเป็น governance เนาะ
ค่ะ
หลักๆซึ่งจะค่อนข้างตรงกับในงานในเชิงกฎหมายและในมุมของทางด้าน NY ที่เป็นสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
หรือว่าโซเชียลที่เป็นในเรื่องของชุมชนนะคะ
ค่ะ
ในบริบทของมุมตรงนี้ค่ะ จะลงไปในลักษณะไหนอะคะ
จริงๆถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะคะเช่นสมมุติว่าเราจะทำสัญญาซื้อผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหรือหน่วยงานจัดซื้อต้องการที่จะซื้อวัตถุดิบบางอย่างเนี่ยค่ะแน่นอนว่าใน
ค่ะ อืม
part ปกตินักกฎหมายจะพอทราบอยู่แล้วว่าจะต้องมีคำรับรองของ
อืม
ผู้จำหน่ายใช่ไหมคะว่าจะต้องมีอะไรบ้าง เราก็จะเน้นย้ำในเรื่องคำรับรองบางประการให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเช่นการประกอบธุรกิจของคุณเนี่ยจะต้องไม่มีการตัดไม้ทำลายป่ามานะหรือจะต้องไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชน
ว้าว อ
การจัดืหา
ม
วัตถุดิบหรือกระบวนการผลิตต่างๆเนี่ยต้องเป็นไปภายใต้ตัว G นะ Good Governance หรืออะไรต่างๆเราก็จะเน้นย้ำให้เขา
อื
รับรองมากขึ้นค่ะ
ม โอ้เมื่อกี้พูดถึงสิทธิมนุษยชนแสดงว่างานของคุณปลาเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องไปถึง ในตัวของในองค์กรหรือว่าจะต้องไปถึงต้นน้ำด้วยอะค่ะ ในเชิงของทางด้านสิทธิมนุษยชนอะเนาะ
ค่ะจริงๆถ้าเกิดว่ามองเป็นแง่ของฝ่ายกฎหมายอันเดียวนี้ต้องเรียนตรงๆว่าเราก็จะทำได้ว่าให้ทางผู้จำหน่ายเนี่ยรับรองตัวเองมาว่าเขาประกอบกิจการเป็นไปตามกฎหมายสิทธิมนุษยชนนะใช่ไหมคะแต่พอเราทำงานร่วมมือกับฝ่ายงานอื่นๆเช่นกรณีแบบนี้เราก็จะร่วมมือกับฝ่ายจัดซื้อฝ่ายจัดซื้อเนี่ยก็จะไปช่วยทำสิ่งที่เรียกว่า
อืม อืม ค่ะ
supplier due diligence
อื
ค่ะเขาก็จะช่วยไปดูว่า
ม
supplier เนี้ย มีพฤติการอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่อง ESG เริ่มจากให้เขาตอบแบบสอบถามของตัวเองก่อน แล้วเราก็มีการสุ่มเช็คว่าในกรณีที่เป็น
อืม
significant supplier เนี่ย
อ
เราก็จะลงไปสุ่มตรวจ
ื ม
ซึ่งบางกรณีก็จะมีการตรวจด้วยตัวเอง แล้วก็บางกรณีก็จะมีการ ให้ third party มาช่วยตรวจด้วยเพื่อความถูกต้องและแม่นยำของข้อมูลแล้วก็ความเชื่อถือได้ด้วย
อืม ค่ะและในเชิงศาสตร์ของเรื่องพวกนี้ค่ะที่ต้องมีการลงไป audit ทางคุณปลาจะต้องมีส่วนร่วมที่จะต้องเข้าไปร่วม audit ด้วยไหมคะ
จริงๆ ถ้าในนามของฝ่ายกฎหมายเลยเนี่ยนะคะ เราคงไม่ถึงขนาดลงไปร่วม audit ด้วยเพียงแต่ว่า <laughs> จริงๆ
ไม่อยากเห็นค่ะ
ก็อยากเห็นนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องทำงานร่วมมือกันหลาย ๆ ฝ่ายนะคะ ก็จะมีทางฝ่ายจัดซื้อแล้วก็ฝ่าย
อืม
sustainability เนี่ย
อื
ที่
ม
จะลงไปร่วม audit นะคะ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย
อือฮึๆ
เราก็ไม่ได้ให้เขาไป audit แล้วก็ละเลยหรือว่าไม่ได้สนใจ เราก็ทำงานร่วมกันเพื่อที่จะดูว่าเขาว่าปฏิบัติตามเป็นไปตามข้อสัญญา คือมีเรื่องเหล่านี้เหล่านี้
อ
แต่ต้องเรียนตามตรงว่าเราต้องทำงานร่วมกันหลาย
ืม
ๆ ฝ่าย คือเรื่อง ESG เนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวเนี่ยคงไม่ได้ กฎหมายทำในแง่นี้ร่วมมือกับฝ่ายจัดซื้อในการทำเรื่องนี้ และก็เรื่อง sustainability หน่วยงานนั้นก็ต้องเข้าไปช่วย support ทั้งหมดก็จะได้ออกมาเป็นเกี่ยวกับเรื่อง supplier ค่ะ
อื ม และในมุมของสิ่งแวดล้อมล่ะค่ะได้มีต้องไปขยายในเรื่องของ ESG เนี่ยไปทำเกี่ยวข้องกับในทางด้านหรือว่าเป็นประเด็น หลักๆสำคัญอะไรเพิ่มเติม
ก็ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราจะตั้งโรงงาน หรือว่าเราจะประกอบกิจการขึ้นมาสักที่หนึ่งหรือจะตั้งสาขาขึ้นมาสักที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราก็จะต้องไปดูว่า สถานที่ตั้งนั้นน่ะไปตั้งแล้วเนี่ยมันก่อให้เกิดผลกระทบ
ค่ะ
กับ สิ่งที่อยู่ตรงนั้นมากน้อยเพียงใดนะคะ
อืม
แน่นอนว่าเราคงไม่อยากที่จะก่อให้เกิดผลกระทบเชิงลบกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่ตรงนั้นนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยขออนุญาตตอบเลยไปถึงเรื่องชุมชนด้วย อย่าง CJ เนี่ยก็จะชัดเจนหน่อยเรื่องชุมชนจะชัดเจนมากเรื่องชุมชน
อาค่ะ ค่ะ
ก็คือว่า
อืม
เราก็ตอนนี้มีแนวนโยบายว่าถ้าเราไปเปิดสาขา CJ ที่ไหนเนี่ยเราก็อยากให้ชุมชนที่อยู่รอบข้างเนี่ยเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเราก็มี
อืม อืม
พยายามจะทำ initiative ใหม่ๆ ว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เราจะทำให้ดีขึ้นได้บ้าง เช่นผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่อยู่แถวนั้นเนี่ย CJ จะสามารถที่จะนำมาจำหน่ายได้ไหมหรือสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้มากน้อยเพียงใด
อืม
แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เรากำลังพยายามที่จะทำอยู่นะคะ เพราะว่า
อืม
เราเองก็ยังค่อยๆทำไปนะคะ แต่ว่าเป็น direction ที่ทางผู้บริหารแล้วก็
อืม
CEO เนี่ยให้ไว้ว่ายังไงอะเราเข้าไปที่ไหนเนี่ยชุมชนบริเวณนั้นก็จะต้องมีความ
อืม
เป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็เราจะต้องไม่สร้างผลกระทบเชิงลบในที่ที่เราไป
อืม เยี่ยมเลยค่ะดูเหมือนว่านักกฎหมาย จะต้องมีการเพิ่มบริบทในมุมของ ESG เข้ามาในตัวเยอะเหมือนกันไม่ทราบว่าคุณปลาปรับตัวยังไงคะ
ค่ะ จริงๆต้องหาความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ESG ขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะตอบพี่เจเพิ่มเติมนิดนึงว่าจริงๆแล้ว
อะฮะ
ทีมกฎหมายอะค่ะเดิมเนี่ยเราก็จะดูว่าเราปฏิบัติตามตัวบทกฎหมายรวมทั้ง
อืม อืม
ตัวเราต้องมี compliance ก็คือว่าปฏิบัติตามพวกregulatory ต่างๆใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งเดิมเนี่ยมันก็จะมีกรอบว่าพระราชบัญญัติบอกว่าอะไรระเบียบบอกว่าอะไรแต่ปัจจุบันนะคะนอกจากจะดูเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้นแล้วเรายังต้องดูด้วยว่าเราcomply
อืม
ไปตามหลักเกณฑ์ ESG หรือเปล่านะคะยิ่งเราเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือมีบางส่วนที่กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราก็อยากที่จะ
อื ม
ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เรื่องหุ้นยั่งยืนซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นภาคสมัครใจรวมทั้งการทำคาร์บอนฟุตพรินท์ต่างๆเนี่ยซึ่งตอนนี้ทุกอย่างเป็นภาคสมัครใจหมดแต่เรา
อืม อืม
ก็ นอกจากกฎหมายหรืออะไรที่บังคับแล้วเนี่ยเราก็อยากจะทำภาคสมัครใจเพื่อให้มันดียิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ
อื
ก็เลยต้องมีการหาความรู้มากมายเลยซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยช่วยเหลือเราได้มากเลย
ม โอ
นอกจากนั้นแล้วอะค่ะหน้าที่หลักของนักกฎหมายอะค่ะก็คือต้องลดความเสี่ยงขององค์กรซึ่งความเสี่ยงขององค์กรเนี่ยนอกจากจะฝ่าฝืนกฎหมายหรือกฎระเบียบต่างๆแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่อยากที่จะฝ่าฝืนหลักเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่อง
้ อืม ค่ะ
ESG ด้วยเพราะสุดท้ายแล้วอะมันจะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากบริบทมันได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะเดิมเนี่ยเราจะดูเฉพาะเรื่องที่เราจะทำสัญญาหรือเรื่องหลักเกณฑ์ตามกฎหมายแต่ว่าโลกในปัจจุบันนะคะเราไม่สามารถจะมองแค่นั้นระหว่างคู่สัญญาสองคนได้อีกต่อไปยังมีผู้มีส่วนได้เสียจำนวนมากนะคะที่เราจะต้องคำนึงถึงแล้วเราก็ต้องการที่จะปิดความเสี่ยงรวมทั้งก่อให้เกิด
อื ม อืม อืม อืม
ผลกระทบเชิงบวกกับผู้มีส่วนได้เสียเหล่านั้นไปด้วย
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะโลกเปลี่ยนไปแล้วนะคะโลกใหม่ไม่เหมือนเดิมตอนนี้น้องๆที่เป็นนักกฎหมายที่ฟังอยู่
ค่ะ
หลายคนก็อาจจะสนใจว่า เอ้ยพี่ลักษณะงานแบบนี้เนี่ยที่เป็นในเชิงของนักกฎหมายตรงๆเลยเข้ามาแล้วเนี่ย มีเรื่อง ESG ที่ต้องมา blend เข้ามาในตัวด้วยเหรออย่างเงี้ยทางคุณปรามีคำแนะนำยังไงคะว่าน้องๆโดยเฉพาะนักกฎหมายใหม่ๆที่จะเข้ามาทำงานควรจะต้องมีการติดอาวุธให้กับตัวเอง ในเชิงของ ESG อย่างไรหรือว่ามีมุมมองในการทำงาน ที่จะต้อง blend ในเรื่องของ ESG เข้ามาในการทำงานของตัวเองเนี่ยอย่างไร เชิญค่ะ
ค่ะ จริงๆน้องๆนักกฎหมายยิ่งรุ่นน้องๆนักกฎหมายรุ่นใหม่เนี่ยเก่งมากเลยเขาก็น่าจะพอทราบอยู่แล้วว่าเราอาจจะมีความรู้ด้านกฎหมายอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอละ
อืม
ตอนนี้ทุกอย่างเป็นสหวิทยาการเราจะต้อง
อา
ใช้กฎหมายเพื่อที่จะตอบโจทย์ธุรกิจแล้วก็ตอบโจทย์ต่างๆด้วยซึ่งเรื่อง
อืม
ESG อะค่ะก็เป็นเรื่องหลักเลยที่นักกฎหมายจะต้องมีความรู้ เพราะว่า
อื ม
นอกจากที่เราจะรู้เรื่องกฎหมายแล้วเราต้องรู้ว่าเราจะดำเนินการหรือถ้าเกิดว่าเราต้องช่วยลูกค้าหรือช่วย client ให้ทำเรื่องต่างๆให้ถูกต้องเนี่ยเราคงไม่ได้แค่อยากให้เขาทำ
อืม
ถูกกฎหมายเท่านั้นเราจะอยากให้ทำให้เขาสามารถที่จะประกอบธุรกิจโดยคำนึงถึงผู้มีส่วนได้เสีย
อื
แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไร
ม
corporate citizen of the world ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมนะคะน้องๆที่เป็นนักกฎหมายนะคะการมีความรู้ทางด้านกฎหมายเพื่อมาดูในเชิงของ compliance อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอใช่ไหมคะอย่างที่พี่ปลาบอกอาจจะต้องมีความรู้ในเรื่องของเชิง การอยู่ร่วมกัน โดยที่ไม่ละเมิดกันด้วยนะคะนักกฎหมายนี่แหละค่ะจะเป็นกูรูอย่างดีที่จะมาช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ ทำงานแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่าง smooth มีเสริมใช่ไหมคะเชิญเลยค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะก็จริงๆน้องๆนักกฎหมายอะค่ะอย่างที่บอกว่านักกฎหมายเราอะมีหน้าที่ต้องดูแลให้การดำเนินธุรกิจและการประกอบกิจการทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ลดความเสี่ยง
อื
ดังนั้นนะคะอย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะว่าการประกอบกิจการทุกอย่างอะค่ะมันควรที่จะไม่สร้างผลกระทบเชิงลบให้กับ
ม ค่ะ อืม
บุคคลต่างๆนอกจากนั้นแล้วอะค่ะบุคคลที่เราต้องคำนึงถึงจะไม่ใช่แค่เพียงคู่สัญญา
อาค่ะ
อีกต่อไป นะคะเรายังต้องคำนึงถึงผู้มีส่วนได้เสียต่างๆด้วยไม่ว่าจะทำดีลหรือว่า ทำอะไรใหม่ๆประกอบกิจการใหม่ๆดังนั้นเนี่ยการที่เรารู้เรื่อง ESG เนี่ยเราจะเป็นนักกฎหมายที่มองโลกได้กว้างขึ้น
อืม อืม
และที่สำคัญเราจะปิดความเสี่ยงเรื่องต่างๆให้ client ได้ดีขึ้น
อืมฟังไว้นะฟังไว้นะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะนะคะ ทางพี่ปลามีแนะนำไหมคะว่า แหล่งความรู้ดีๆที่น้องๆจะสามารถไปเสาะหาความรู้เรื่อง ESG มาเสริมให้กับตัวเองได้ค่ะ
จริงๆแล้วพวกเราโชคดีมากเลยนะคะที่ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยมี
มีแหล่งไหนบ้างเอ่ย
tools มากมายที่ช่วยเรานะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม
ออนไลน์คลาสนะคะที่สามารถที่จะเข้าได้
ค่ะ
S01 ถึง 04 นี่จริงๆอยากให้น้องกฎหมายนักกฎหมายทุกคนไปศึกษานะคะเป็น
S01 ถึง S04
S01 S04 นี่พลาดไม่ได้นะคะ
ค่ะ นะคะห้ามพลาด
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีหลักสูตรต่างๆที่ถ้าเกิดน้องๆสนใจอยากจะพัฒนาต่อยอดนะคะแล้วก็นอกจากหลักสูตรออนไลน์แล้วเนี่ยก็ยังมี
อืม
talk หรือมีอีเวนต์ดีๆที่เป็นออฟไลน์ที่ทางตลาดหลักทรัพย์จัดอยู่อย่างต่อเนื่องถ้าเกิดว่าตามข่าวอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็จะมีหลักสูตรที่น่าสนใจจริงๆก็ต้องบอกว่าตัวปลาเองเนี่ยก็ต้องขอบคุณทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมากเลยที่มีความรู้เรื่องนี้ได้ดีขึ้นได้มากขึ้นใช้ในการทำงานเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากตลาดหลักทรัพย์เป็น
อื ม
CESG รุ่นหนึ่งค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้เราได้ความรู้มากมายจากคุณปลาเลยนะคะต้องขอบคุณคุณปลามากเลยนะคะ ที่วันนี้สละเวลามาเล่าให้พวกเราฟังนะคะเรายังมีวิทยากรดีๆที่จะมาแชร์ให้เราอีกเยอะเลยนะคะสำหรับในเทปต่อไปเนี่ย
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
จะเป็นท่านไหนมาเล่าให้เราฟังติดตามกันในเทปต่อไปนะคะและในวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ